ภารกิจทำความสะอาดบ้านทุกวันวันละ 5 นาทีของเราก็คือรูปภาพเหล่านี้นะคะ เป็นรูปที่บิงกับไบร์ทวาดนะคะ แล้วก็เอาไปติดผนังไว้ แต่ว่าเขาจะไปติดทุกที่ที่เขาอยากจะติดนะคะ แบบมันไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้พอติดแล้วมันก็หลุดบ้างติดบ้างนะคะ เราก็เลยกะว่าจะเอามาติดในบริเวณเดียวกันในพื้นที่เดียวกันนะคะ ให้มันเป็นระเบียบนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของพี่บิงนะคะ วาดเป็นรูปแรกนะคะ ที่บิงเริ่มหัดวาดนะคะ แล้วก็พี่บิงระบายสีนะคะ เราก็เลยจะเอามาไว้ในที่เดียวกันนะคะ ก็จะเป็นฝีมือของพี่บิง นี่ก็จะเป็นน้องไบร์ทนะคะ น้องไบร์ท4 ขวบกำลังจะ5 ขวบนะคะ ส่วนพี่บิง8 ขวบนะคะ ฝีมือของพี่บิงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มติดให้มันอยู่ในบริเวณเดียวกันเลยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยจ้า
เรามาเริ่มทำความสะอาดผนังกันก่อนเลยจ้า ทำความสะอาดผนังเพื่อให้เราติดรูปภาพได้ง่ายนะคะ ถ้าผนังมันสกปรกเนี่ยค่ะ เราติดยังไงมันก็ติดไม่อยู่นะคะ เราต้องเริ่มจากการทำความสะอาดก่อน พอทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ติดจ้ะ มีกี่รูปก็ติดได้เลย ติดในช่องไฟที่เหมาะสม ติดในมุมที่เด็กๆเดินผ่านบ่อยๆนะคะ เขาจะได้เกิดความภาคภูมิใจว่านี่คือผลงานของเขา แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ทำผลงานในชิ้นต่อๆไปให้สวยงามมากยิ่งขึ้นจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของเด็กๆค่ะ ตอนนี้ได้จัดมาอยู่ในบริเวณเดียวกันอย่างเป็นระเบียบและสวยงามแล้วนะคะ ต่อด้วยการซักผ้าต่อเลยค่ะ วันนี้เสื้อผ้าเต็มตะกร้าแล้วนะคะ
เสื้อผ้านี้ก็จะแบ่งของใครของท่านนะคะ ของพี่บิงตะกร้าหนึ่งของน้องไบร์ทตะกร้าหนึ่งของตากับยายอีกตะกร้าหนึ่งแล้วก็ของพ่อกับแม่นะคะ แต่วันนี้เสื้อผ้าเต็มตะกร้าหนึ่งตะกร้าค่ะ เราก็จะมาซักนะ เอาเสื้อผ้าใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงไปข้างล่างนะคะ ถึงเวลาเสร็จแล้วเราค่อยขึ้นมาตากอีกครั้งหนึ่งจ้า